จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับได้จัดประชุมหารือถึงแนวทางเตรียมความพร้อมบริหารจัดการและการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในระบบ Home Isolation และ Community Isolation ปัดฝุ่นสายด่วนโควิด -19 และ Call Center ครับ ที่ห้องประชุมบึงพระรามศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบหมายให้นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการประชุมปรึกษาหารือถึงแนวทางการบริหารจัดการและดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในระบบ Community Isolation และ Home Isolation หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายอนันต์ถ้ำทองท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเลขานุการการประชุม มีนายแพทย์เสกสรรชวนะดีเลิศผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุทัยผู้จัดการโรงพยาบาลสนามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือ โดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาถึงแนวทางหลักคิดในการดำเนินการและปรึกษาหารือแนวทางการบริหารจัดการการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในระบบ Community Isolation และ Home Isolation ของพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อสรุปก่อนนำข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพิจารณาต่อไป ทางนี้ผู้ต้องการติดต่อปรึกษาด้านการแพทย์หรือจัดการเตียงสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนโควิด -19 ที่หมายเลข 0817806767 และหมายเลข 0982573876 ครับ